ประโยชน์คดีน้องชมพู่
ต่อให้ไปสาบานร้อยวัด หากไม่มีหลักฐาน ตำรวจก็จับแม่ไม่ได้ ดูสภาพเขาสิ ดูสภาพเราสิ
ป้าแต๋นเป็นพี่นะ ที่แม่พูดแบบนี้เพื่อคลายข้อสงสัย แม่ไม่ได้สงสัยด้วยความอคติหรือโกรธ
เราเป็นญาติกันที่ออกมาพูดแบบนี้ เพื่อเราจะได้อยู่กันต่อไป
เขาทำสูงมากนะ
ใครมอบตำแหน่งให้ต้องไปถามคนนั้น
ขอให้คนร้ายที่ฟังอยู่ ขอให้ท่านนอนเครียดต่อไป